DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้4 โมงเย็นกว่าๆนะคะ นี่คือระวังเสียใจค่ะ ก่อนหน้านั้นไม่ยินดีก่อนฤดูฝนแล้วก็น้องนะคะ ก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าทรีแมนดาวก็ทำร่วมกันกับ Your Boy TJ 4 โมงเย็นกว่าๆนะคะ กับ สิ่งที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องบางที มันก็อยู่ข้างๆตัวบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออบ่ายๆอยากคิดอะไรบ้างพี่มีอะไรให้หนูคิดอ่ะได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อ้อมถามคุณผู้ฟังว่าเวลาเราพูดถึงบัวลอย แต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันจริงๆนะคะ ประสบการณ์ที่แตกต่างมันก็จะทำให้เมื่อเราได้ยินหนึ่งอย่าง เราอาจจะจินตนาการหรือคิดไปได้หลาย ๆ อย่างเหมือนอ้อมพูดคำว่า บัวลอย อย่างเงี้ย คุณผู้ฟังจะนึกอะไร จำนวนหนึ่ง ก็เอาจริง ๆ 35%นะคะ จากคุณผู้ฟัง EFM ที่ส่งข้อความกลับมาหาอ้อมทางแอปฟังฟินของอ้อมเนี่ย 35%นึกถึงบัวลอยไข่หวาน ในที่นี้จะเหมารวมให้เป็นทั้งบัวลอยไข่หวานไข่เค็มของคุณผู้ฟัง แต่ก็คือเป็นบัวลอยแบบบัวลอยเผือกบัวลอยไทยที่ปั้นออกมาเป็นสีสีใช่ไหมคะคุณผู้ฟังเคยเห็นสีอะไรบ้างมันจะมีสีน้ำตาลปะเรียกอะไรหรือสีชมพู มันต้องมีสีเขียวแหละมันเป็นใบเตยใช่ไหมแล้วมันจะมีสีเหลืองเป็นฟักทอง แล้วมันจะมีสีอะไรกันมีเหลืองมีเขียว มีเทา เพราะมันเป็นเผือกใช่ไหมอย่างนี้ ซึ่งเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์ว่าโอ๊ยพอพูดถึงบัวลอยแบบไทยอ่ะแบบบัวลอยกะทิอ่ะ เรากับกวงนึกถึงอะไร บัวลอยที่เชียงราย เราเรียกมันว่าบัวลอยมือถือ ก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่มือถือฮัลโหลนะมือถือกินถ้วย ไม่มีที่นั่งกินในตลาด เป็นคนโบราณ ยุคเก่ามากต้องไปกินอยู่ที่เชียงราย แล้วปั้นเม็ดเล็กๆคุณผู้ฟังบัวลอยอยู่ที่ชอบว่า ปั้นเนี่ยเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่บางคนก็ชอบบัวลอยที่เม็ดเท่ากับทับทิมกรอบ ในขณะที่บางคนอาจจะชอบบัวลอยที่แบบเม็ดเท่าเล็บปะคุณผู้ฟังอีกนิดเดียวเหมือนเขี่ยไข่เต่าเอ็นดูค่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถูกไหมคะก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่ชอบไซส์ที่ไม่เหมือนกัน แต่หลายคนก็ต้องใส่ไข่หวาน อันนี้กินบัวลอยใส่ไข่ไม่เป็น ขอบัวลอยเน้นๆและน้ำยังไม่กินเลย ตักแต่แป้ง เป็นคนชอบกินแป้ง โกยแต่แป้งกิน เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังของเราจะส่งว่า 35%คือบัวลอยในวงเล็บบัวลอยไทย เชื่อไหมคะไม่มีใครตอบบัวลอยน้ำขิงเลย แม้แต่คนเดียว ถ้าเป็นอ้อมเมื่อก่อนอ้อมก็จะไม่ตอบบัวลอยน้ำขิง เพราะว่าอ้อมไม่คุ้นชินกับบัวลอยน้ำขิง ยังคุยกันว่าหรือมันเป็นช่วงวัยวะช่วงนี้รู้สึกก็เริ่มกินเป็น เปิดตัวมากินบัวลอยน้ำขิงเป็นคุณผู้ฟังเคยกินหรือเปล่า บางคนอาจจะไม่ชอบแล้วไม่กินไปเลย บัวลอยน้ำขิงมันก็จะเป็นแป้งขาวๆใช่ไหมคะ แป้งขาวๆลูกแบบ เอาว่าลูกนี่ใหญ่กว่าลูกแก้วอะ อีกนิดเดียวเล็กกว่าปิงปองหน่อย ลูกขาวๆข้างในเป็นงาใช่ไหมงาสับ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 แบบงาบดที่เขาจะสับทำไม คนทำกับข้าวไม่เป็นพูด เป็นงาใช่ไหม แล้วก็จะเป็นน้ำขิง ซึ่งถ้าน้ำขิงไม่หวานมากเนี่ย มันจะพอดีนะคุณผู้ฟังถ้าหัดลองกินมันก็ดีกับสุขภาพ แต่อย่าเน้นแป้งบัวลอยเยอะ อันนั้นก็หนักข้อยังแค่กินโมจิแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะมันกินอุ่นๆมันก็และน้ำใสๆมันก็ช่วย ถ้าอายุไม่สูงขึ้นเราคงพูดคำนี้ไม่ได้จริงๆ และ 60% ของคุณผู้ฟัง EFM ที่ฟังช่วงอีฉัน ให้คำตอบได้เอ็นดูมาก นึกถึงบัวลอยอะไร บัวลอยเจ้าเพื่อนยากจะไม่จากค่ะเร็วเกินไป นี่ไง แล้วทำเป็นขอเพลงกันนะ ขอวี ขอ อะไรขอแบ็คพิงบางคนที่ตอบมาเนี่ย ขอแบ็คพิงหรืออะไรเงี้ย ขอแบ็คพิงขอวี ขอน้องอิง ขอนนทนนท์แต่ว่าถามว่าบัวลอยนึกถึงอะไร บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก เห็นปะเราคุ้นชินอย่างนี้เพราะว่ามันติดตาติดใจติดหูเราจริงๆนะคะ ก็เรื่อยเปื่อยคุณผู้ฟังบางทีทำงานมาขนาดนี้เป็น pre weekend ละอย่าไปคิดเลยมากชีวิตเดี๋ยวมันเครียดเกิน
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย Yaris ATIV Modellista ผู้นำเทรนด์บนทุกเส้นทาง และสวัสดีปีใหม่ เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ BBLAM
แน่นอนเจอกันทุกวันอังคารกับอังคารคลุมโปงนะคะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเดี๋ยวอุ๋มอิมบ้างเดี๋ยวคุณแจ็คบ้างเดี๋ยวคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดวีคที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่า ตัวแม่จะแคร์เพื่อคุณเสือโคร่งนะคะ อังคารที่จะถึงคุณตั้มเดอะช็อคค่ะคุณผู้ฟังติดตามได้ 2 ชั่วโมงเต็มๆกับแรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียว สัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ Toyota Yaris ATIV Modellista ทะยานกับโอกาสที่จะมากับ B Asia และ B Gene Equity Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ
อังคารคลุมโปง X